นี่บอกฮุนเซนบอกแล้วถ้าสร้างรั้วรบกันแน่เฮ้ยมันไม่เกรงใจเรือปืนกูเลยเรือปืนกูเนี่ยนะ ขอโทษนะ เอ้ยไม่ต้องกลัวนะไม่เหมือนโดรนนะโดรนไปมันก็ยิงสอยได้ยิงให้โดรนร่วงกูปืนเรือนะมึงสอยลูกปืนไม่ได้ตุ้งลูกปืนออกไปมันจะยิงลูกปืนให้ตกได้ไงว่ามึงแม่นขนาดยิงลูกปืนโดนเหรอไอ้ควายแล้วลูกปืนเนี่ยเขาไม่ได้มีควบคุมด้วยไอ้นำทางด้วยคลื่นวิทยุมึงเอาอะไรมาจับปล่อยตุ้งแม่งก็จบแล้วตั้งศูนย์ไปเถอะนะเจ้าไปแต่ไปตามใจของเจ้าเลยอ้าวฮุนเซนบอกแล้วเตือนรบกันแน่มึงไปรบกันเลย เฮ้ยแต่รบเก่งนะฮุนเซนรบเก่งตาเหลือข้างเดียวแล้วมันเลยยิงปืนแม่นเตือนรบกันแน่ถ้าสร้างรั้วรอบปราสาทตาเมืองธมถือเป็นสงครามที่ไทยก่อมึงก็บอกสิมึงก็บอกเลยสิว่าเมืองไทยเคยเป็นของมึงมึงควรจะมายึดเมืองไทยไปเมืองไทยต้องอยู่ใต้มึงมึงก็เอาให้หมดสิแล้วมึงไม่ประกาศไปเลยอเมริกาก็อยู่ใต้มึงเอาเข้าไปดิเอาให้หมดเลยเอามาล่ะมหาสมุทรแปซิฟิกก็เป็นของมึงมึงไม่เอาอ่ะ เอาอย่างนั้นเลยไหมมึงก็ประกาศให้หมดเลยเนี่ยดอนทาวเวอร์ก็เป็นของมึงเอาดิไอ้เวรเลย